รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าทุกรอบเลยแม่มอร์ฟินเขาก็จัดเต็มทุกรอบแล้วก็อลังการทุกรอบเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ของมิสแกรนด์กรุงเทพที่ได้มาดูศักยภาพของน้องๆในปีนี้ด้วยค่ะที่ได้มาดูงานอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกครั้งแม่มอร์ฟินก็ทำอลังการทุกครั้งไม่เคยผิดหวังค่ะ ก็ได้มาดูศักยภาพของน้องๆในฐานะของรุ่นพี่มิสแกรนด์กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร
เห็นเขาอลังการเนาะ
ใช่เอาจริงมิสแกรนด์กรุงเทพก็ทำสถิติไว้ค่อนข้างที่จะดีแบบ
โอ้
ก่อนปีหน้านี้ก็คือเรามงใหญ่ไปแล้ว แล้วต่อมาก็เป็นปีของพิมจิ ซึ่งก็ได้อันดับ3ไปแล้ว เราก็อยากจะรู้ว่าแบบเอ้ย ปีนี้มีวี่แววไหมที่จะแบบว่าไปถึงมงใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เสร็จก็เกือบ3 ล้านค่ะ
โอ้ แล้วลุกเป็นไงบ้าง แฟนคลับ
ก็ ดีใจอะเอาจริงๆ
เหนียวแน่น
หนูมีเวลาซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยน้อยมาก น้อยกว่าคอนเสิร์ตแรก แต่ว่ามาตรฐานที่เราสร้างไว้ก็คือมากกว่าคอนเสิร์ตแรกเยอะเลยอะอันนี้จะมีความเป็นอินเตอร์ทั้งเพลงต่างๆ มีความเป็นแบบว่าสากลมากขึ้น ก็รู้สึกว่าดีใจที่เอาอยู่ แล้วก็ ต้องบอกว่าบัตรมันราคาเพิ่มขึ้นกว่าครั้งแรก เราก็มีความกดดันตรงที่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าคนมาแล้วเขาแบบไม่ว้าวอะไรเงี้ย เราก็กลัวเนาะว่าเขาจะแบบว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านแบบการดราม่าแต่ว่าสรุปคือคนที่มารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้มีอิงฟ้ามหาชน3ต่อเลยชอบมากสนุกมากเราก็ยิ่งแบบมีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าที่เราเหนื่อยๆอัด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 ติดติดกันมา มันก็เลยแบบโล่งหมดเลย หนูอะก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นได้ยังไง เพราะว่าตัวเราเองเรายังไม่ได้แท็กไปหาเขา
โอ้
แต่น่าจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับอินเตอร์น่าจะแบบแท็กไปหาเจสซี่เพราะว่าเราเอาเพลงเขามาร้องด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยตื่นเช้ามาก็เห็นแบบว่า direct เขาหรือว่ากรี๊ดลั่นบ้านเหมือนกับว่าเช็คแล้วเช็คอีกว่าใช่ป่าวะใช่ป่าวะอะไรเงี้ยสรุปว่าคือพอเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ก็คือใช่
กรี๊ดเลยนะเออ แกก็เอาไมค์ลงหน่อยนึงได้ไหมล่ะ
เราก็เลยแบบว่าดีใจอะไรเงี้ยว่าแบบเอออย่างน้อยก็คือศิลปินที่เราชอบก็คือเขาเห็นเราแล้วอ่ะ
ขอบคุณมาก เออ
ไม่หรอกคือจริงๆ หนูมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำอยู่แล้ว แค่รอจังหวะที่เราได้เงินก้อนใหญ่ๆ แล้วเราก็แบ่งไว้ เพราะว่าอย่างตอนอำลาตำแหน่งหนูก็ได้เงินก้อนมาแล้วก็เลยแบ่งโอเค อันแรกคือเราก็อยากจะทำให้ช้างก่อน ต่อมาก็คือเราก็มีโปรเจกต์ว่าเราก็คุยกับทางหลังบ้านว่าหนูอยากจะทำให้กับ คือโปรเจกต์แรก ๆ เลยอ่ะเรามี plan ไว้ให้กับสัตว์ก่อน เพราะเรารู้สึกว่าพวกสัตว์โลกอะมันดูแลตัวเองไม่ได้ มันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมี plan ที่อยากจะช่วยคนเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นช่วงโปรเจกต์แบบว่ากลางๆหรือหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้จบแค่นี้ ถ้าหากว่ามีโปรเจกต์ที่เราได้แบบว่าเงินรางวัลเยอะๆอีก เราก็จะแบ่งทำอีกไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆมันก็ เป็นปกติของเขา ซึ่งจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ทำงานนี้งานแรกเขาก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่ได้มีดราม่าอะไร แล้วก็เล่นกับแบบว่า เล่นกับแฟนคลับทั่วไป ซึ่งจริงกลุ่มแฟนคลับเราอ่ะเขาก็จะเข้าใจหรือว่าคนในงานอาจจะมีแบบว่าเข้าใจ แต่ว่าเราก็เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าในมุมมองคนอื่นอาจจะมองว่ามันแบบดูไม่เหมาะสมหรืออะไร แต่ตัวฟ้าเองฟ้ามองว่าตัวบอสเองเขาคงไม่ได้นิ่งเฉยแหละ ก็คงจะมีการปรับในครั้งต่อไปว่าอันไหนที่เราก็ใหม่มากๆกับเวอร์ที่อยู่ในกลุ่มของการเป็นจิ้นหรือกับวายอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็น้อมรับคำติชม แล้วก็เอาไว้พัฒนาในครั้งต่อๆไป
เท่าไหร่เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นมาอะไรยังไง ก็เลยคือพยายามที่จะเฟดตัวเองออกจากโลกโซเชียลซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังคงแบบเข้ามาพูดเล่นกับแฟนคลับแล้วถ้าถามถึงดราม่านี่คือจะต้องถามก่อนว่าดราม่าอะไร
เรื่องอะไรเออ
เพราะบางทีหนูก็ไม่รู้จริง ๆ แต่ว่า ถ้าเป็นดราม่าที่ว่า เหมือนหอมแก้มอะไรเงี้ยก็คือเป็นการเล่นกันปกติค่ะ ก็ถ้าไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกค่ะ
อ่ะแล้ว
ตกใจค่ะ เพราะว่า ถ้าดูในคลิปก็จะรู้ว่าหน้าหนูก็ค่อนข้างจะตกใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่หนูว่าด้วยสถานการณ์และบรรยากาศมันพาไป มันเหมือนแบบมันณตอนนั้นมันสนุกอะมันไม่ได้คิดอะไรกันเยอะอะแล้วแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ enjoy moment ในช่วงณตรงนั้น เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะมามีดราม่าอะไรเกิดขึ้น
จริงมันคือการเล่นกันในกองนี่แหละค่ะในกองละคร แล้วก็มันด้วยความที่วิดีโอมันออกมาแบบไม่เหมาะสมเท่าไหร่ มันเลยดูเป็นในการในเชิงแบบคุกคามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอ เริ่มเห็นดราม่าปุ๊บเราก็โอเคเข้าไปขอโทษมิวก่อนว่าหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบมองไปทางนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาเข้าใจไม่เป็นไรเป็นการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเองก็ต้องเหมือนรักษาภาพพจน์ด้วย เราเองก็ต้องแบบปรับหลาย ๆ อย่างในการเป็นดารา เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่เคยมองตัวเองเป็นดาราเลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ โอ้มีแสงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาณจุดนี้ทำให้รู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องปรับ แล้วก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่บางทีคือ เวลาภาพมันออกไปในออกนอกสื่อเนี่ย คนนอกเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปรับที่ตัวเราด้วย แล้วก็ต้องขอโทษทางพี่มิวแล้วก็ทางแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือเราได้ไป recheck ด้วยตนเองใช่ไหมแล้วมันถึงแบบ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เรา
ก็พอคลิปออกไปปุ๊บก็เริ่มมีแบบ ทวิตเตอร์แล้วอะไรเงี้ยทางผู้ช่วยก็บอกว่ามันเริ่มมีนะงั้นลบคลิปเลยแล้วก็โอเคคุยกับพี่มิวแล้วก็ขอโทษเลยอะไรเงี้ย
พี่มิวก็เข้าใจถูกปะ
ใช่เขาพี่มิวขำเขาด้วยซ้ำตอนนั้นก็แบบเอ้ยแบบตลกเห็นว่าตลกดีแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ตลกกับเราด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีสองแง่ค่ะเหมือนที่บอกว่า
มันจะซีเรียสไป
เขาเรียกว่าโลกออนไลน์มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอ่ะเราก็ต้องเข้าใจในตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะ รอบคอบให้มากขึ้น แล้วก็มีสติให้มากขึ้นเวลาจะเล่นอะไรก็แล้วแต่
เราค่อนข้างเก่งไหมต่อไปในการที่จะ ถ่ายคลิปหรืออะไรแบบนี้
อาจจะต้องระวังมากกว่าว่า ลงได้ไหมควรลงไหมอะไรอย่างงี้หรือว่า ไม่ลงเลยก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเลี่ยงอะไรที่มันจะสามารถเป็นดราม่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้พอเคลียร์แล้วก็สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
สบายใจใช่ไหม
ตอนนี้สบายใจค่ะสบายใจก็ได้คุยกับทางพี่มิวได้ขอโทษทางแฟนคลับแฟนคลับเขาก็ส่วนมากก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเป็นการเล่นกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ขอโทษไปก่อนเพราะว่ามันก็เป็นแบบไม่เหมาะสมเนาะเราเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ทุกอย่างโอเคค่ะไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร
โอเคขอบคุณค่ะ